Danger Zone Temperature หรือช่วงอุณหภูมิอันตราย เป็นช่วงที่เชื้อก่อโรค หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ สามารถเจริญเติบโตได้ หากเราเก็บอาหารไว้ในสภาวะเช่นนี้นะคะ อุณหภูมิที่ว่าก็จะอยู่ในช่วง 4 องศาเซลเซียสถึง 60 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าใน FDA Food Code ก็จะระบุช่วงไว้ที่ประมาณ 5 องศาถึง 57 องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้ก็คือในช่วงนี้ถ้าหากเราเก็บอาหารปรุงสุกหรืออาหารที่เป็นวัตถุดิบต่างๆ อย่างเช่น หมูสดไก่สดไว้ในช่วงนี้นานๆ จะทำให้เชื้อก่อโรคบางตัวเกิดขึ้นได้ และมีความเสี่ยงจะทำให้อาหารเป็นพิษนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าช่วง Danger Zone มีหน้าตาเป็นยังไง แล้วข้อมูลที่ว่าเอามาจากไหนนะคะ เว็บแรกนะคะที่จะพามาดูก็จะเป็น Food Safety and Inspection Service อันนี้เป็นของ USDA หรือว่าของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะมีบอกเกี่ยวกับ Danger Zone ไว้ว่าช่วง Danger Zone เป็นช่วงอุณหภูมิ 40 องศาฟาเรนไฮต์ถึง 140 องศาฟาเรนไฮต์ หรืออุณหภูมิ 4 องศาถึง 60 องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น temperature ที่ว่าถึงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายที่เราควรจะหลีกเลี่ยงการจัดเก็บอาหารไว้ในอุณหภูมิแบบนี้นะคะ อาหารเย็นให้เก็บอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 4 องศา อาหารร้อนควรจะเก็บไว้หรืออุ่นร้อนที่มากกว่า 60 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนอันนี้เป็น FDA Food Code ของปี 2017 นะคะ มีกล่าวถึงอาหารปลอดภัยหรือการจัดเก็บการรับเข้าอาหารไว้เหมือนกัน จะอยู่ในช่วงหน้าประมาณ 92 จาก 767 นะคะ นี่ค่ะ มีกล่าวไว้ว่าการควบคุมเวลาแล้วก็อุณหภูมิอาหารปลอดภัยนะคะ อุณหภูมิที่ควรจะเก็บแช่เย็นก็ควรจะต่ำกว่า 5 องศานะคะ ส่วนอาหารปรุงสุกแล้วก็จะต้องเก็บได้รับความร้อนมากกว่าอุณหภูมิ 57 องศานะคะ หรือว่า 135 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเอง ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ อันนี้ก็เอาแหล่งข้อมูลมาฝากกันเนาะ